นอนรอเลยวะ
นี่มีลูกเจ้าได้สักนี่เหรอนี่ลูกเจ้า
เชือกแรกนะคะเชือกแรกน้องดาวเชือกแรกน้องดาว โอ้ทาคุณหมอยืนไหม
พอพาลบอยู่
ท่าลบหลีท่าเตรียมตัวแลนแม่นบ่
เลิกกัน
แล้วแล้วก็ปึ๊ดเลยแม่นบ่ ผ่านไปแล้วเชือกแรก เชือกที่สองผู้ใดเลิศรักเต พ่อเจ๊กจับพี่ปีด้วยนะ
เออรอแป๊บนึงทีละเชือก
โอ้นอนแล้วนอนฐานแล้ว ขึ้นเตียงฐานแล้วเนาะ โอ้ยลีลาแท้เนาะ
ช่วงวันฉีดยาจะเจอสามกิโล
ปิดตาไว้น้ำ เออปิดตาไว้ <laughs> สั่งไงก็คน นอนก็อยากหยอกกันอยู่เนาะ
ฉีดบ่มดลูกบ่ดีนั่นดิ เออฉีดยาแก้มดลูก มดลูกบ่ดี มดลูกบ่เขาอู
เลิศนะเลิศ ยอด <laughs> สะดุ้งน้อยๆ ลูกได้บ่เอา เอาลูกได้บ่เอา ฮึบ อึบเออโอ้ย ปีก็บ่ดึงแน่เนาะพุ่นน่ะ เลิฟนะคะเลิฟเลิฟ มันคือตานั่นเลิฟ ให้พ่อเจ๊กจับให้นะคะมีนมเม็ดนมเม็ดปีปีหูว่าพ่อเจ๊กมีนมเม็ดอยู่ในถุง อ้อยลอยกินนมเม็ดพ่อเจ๊ก
ไก่ไก่ย่างโรงเรียนมาฝากผมหน่อยทีหลังมาฝากผมหน่อยด้วย ไม่ได้เอาเอาเอา
โอ้นอนฐานเลย เออนิ่งนิ่งลูกนิ่งเออคนเก่งคนเก่ง <laughs> เออเก่ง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 
ต่อไปตัวใหญ่ครับคุณหมอ
เสร็จแล้วนะคะ สามเชือกแล้วต่อไปพี่ดาวเรือง โอ้ขอบคุณพ่อเจ๊กพะนะ เบิ้ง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 แม่นวดให้มานี่ ใส่ โอ้เก่งเก่ง เออ เออ แม่นจ้าปีใหม่หกปี ต่อไปพี่ดาวเรืองนะคะพี่ดาวเรือง วงพลหอมไปนั่งตาแต่ละ <laughs> ไม่ตายตุนแต่ไม่นั่งตาคุณหมอว่าจะขีดพี่ดาวเรืองก่อน <laughs> เพิ่นเราไปนั่งเฝ้าลูกสาวเพิ่นอยู่ <laughs> พี่ดาวเรืองจ้ะพี่ดาวเรือง ต่อไปก็จะเป็นพี่ฟ้านะคะพี่ฟ้า พี่ฟ้าพี่ฟ้าเอิ้นคุณหมอแล้วเอิ้น ยามใดสิมายามใดสิมา พูดอ่ะ อืมพูด พี่ฟ้านะคะพี่ฟ้าพี่บุญโชค เออ <laughs> เออ เรียบร้อย ลงไปย่างน้ำกุ่นปีเบิ่งเบิ่ง
บ้าเขาไปอยู่เฮาก็ยังเขาก็เก็บขี้เก็บเหี่ยวให้ไว้อยู่เนาะ
<laughs> หา หาคนหยอกแล้ว
บ่มันเฮ็ดมันเฮ็ดเออมันบ่
เออเดี๋ยวพี่ปีเดี๋ยวว่าสัน
มันโดนแล้วนะมันโดนแล้วมันบ่ ยาเก่าน่ะ มันมีเลนน่ะ มันกินจักสามเดือนติดกัน เออ นั่นล่ะลองเบิ่งจักสามเดือน
หายได้มันมันจะแกล้งขวานเปล่า
เออ
เนี่ยดูให้มันกินยาสัก ประมาณสักไม่เกินสามเดือนดูดิ
ฟ้าขาววันละเม็ด กินทุกวัน
กินตลอด
มันต้องกินต่อเนื่อง
มันอายุเท่าไหร่ห้าปีมึงบอกว่ามึงกิน
แมน
สองถึงสามเดือน
กินไปเรื่อย
หมอนี่มาเป็นสามสิบปีแล้วมั้งเดือนละครั้งอ่ะ แต่ก่อนตอนเกษียณอ่ะมามากกว่าหนึ่งครั้งต่อเดือน
มันเดินปกตินะที่ตามมาที่ที่ตรงนั้นมันเดินปกติที่ว่าว่าเออมันมันจะเป็นอย่างนี้ตลอด งวดงวดที่เราไปฉีดอยู่ตรงที่
เริ่มกินตั้งแต่ไปตอนนั้น
เออที่ว่าเขาเขาไปทำให้หมอดู
เออ
เริ่มกินตั้งแต่ตอนนั้น
เออ แล้วตอนนั้นเป็นยัง
เป็นแล้ว
เป็นแล้ว
แต่ว่าเขาไปดูให้หมอเห็น
เป็นแล้วเออ แต่เมื่อกี้มันก็พอไปเดินสามรอบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่ปีมาแล้วพี่ปีมาแล้วเออเออ พี่ปีมาแล้วพี่ปีมาแล้ว ย่างน้ำก้นเขา ย่างน้ำก้นเขาว้าย เข้าไปแล้ว
หายไปว่ะแต่ว่ามีโอกาสหายอยู่เพราะว่าตามรถเด็กอยู่
ไม่เป็นไรดูสภาพ ลักษณะ มันไม่ได้ไม่เจ็บไม่พิการอะไรที่ดูแล้ว เองเคยไปตีมันแรงๆไหม ตีมันแรงๆไม่ได้มันต้องตีซ้ายขวาเลย ระดับระดับตรงนี้แหละที่มันคุมเส้นประสาทต้องตีซ้ายขวาอย่างแรงถึงจะเป็น
อาจจะเป็นเส้นอยู่
พ่อแจ็ค มื้อนี้คือบ่ค่อยปานใดทอใส่เสียขาวมา
บ่รอดอก
เนาะใส่เสียขาวคือจังคือรอแท้
บ่รอดอก
โอ้ยมื้อนี้บ่รอดอกว่าซั่นไปแล้วอาดลาด <laughs> ไปส่งคุณหมอแล้วค่ะคุณ <laughs> หลังจากฉีดยาแล้วนะคะอาบน้ำมาแล้วนะคะพ่อเสมมาทันเอาอาบน้ำนะคะมาบัทันตอนเอาฉีดยานะคะแต่ว่ามาทัน ฉีดแล้วเอาอาบน้ำแล้วนะคะตอนนี้นะคะโอ้คันเลยคันใหญ่เลย งั้นสำหรับคลิปนี้ bye bye นะจ๊ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะจ๊ะ bye bye จ้า